สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอู่สุนทรการช่างนะคะ วันนี้จะมารีวิวเป็น ตัว HINO เมก้า นะคะ หนึ่งเจ็ดห้า เจ โอ เจ็ด ซี นะคะ ตัวนี้ส่วนราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทถ้วนค่ะ เป็นคันซีนอกนะคะ สีนะคะเป็นสีเขียว เขียวมะนาวนะคะ ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูภายในกันค่ะ ภายในนี่ก็คือทำความสะอาดแล้วนะคะ ตัวนี้เบาะเราหุ้มมาให้อย่างดีนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูภายในกันค่ะ นี่นะคะเบาะหุ้มให้แล้วนะคะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทต่อรองได้ค่ะ นะคะ เดี๋ยว นี่นะคะ ภายนอกทั้งหมดนะคะ กระบะยาว สามเมตรหกสิบนะคะ ปกติค่ะ กระบะปกตินะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นกระบะดำธรรมดานะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถ จองได้ค่ะ มัดจำได้ค่ะ ได้เลยค่ะ ราคา ก็อย่างที่บอกไปนะคะ เท่าเดิมค่ะ แต่แต่งได้อีกนะคะ ถ้าอยากแต่งนะคะ เราจะใส่ชุดแต่งนะคะ จะมีกระจกนาซ่าอะไร